แก้วเขาผ่านแล้วมาเรียบร้อย
แจ่วเขาบ่ได้ซิม
อย่าบ่า
บ่ได้ซิมเด้
ไปชิมมึงเนี่ย
ต้องซิมเบิ่งจังค่อยหา
มาแล้วมันบ่เป็นผงชูรสอันนั้น
เกลือบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ดูนะ
แซ่บอยู่
โอ้ยเตียงนี่
บ่น่าตักหลายเลย
อุ้ย
ได้อยู่แต่ว่าจะจิ้มหลาย
กินกับข้าวพอดีพอดีแซ่บ มันต้องการสมอีกบ่เนาะเด้
แมนแมนแมนเขาใส่สมใส่น้ำอีกก็ได้ ใส่สมใส่น้ำอีกก็ได้มันพะโล้เกลือได้ซื้อ
ถึงกับต้องน้ำตำอ่ะเนาะยังบ่เสียบันไดวะ
เสียบันไดเอาไหมเอาไหม
มันต้องผิดพลาดตรงไหนแท้
บ่แม่นดอกติ
บ่แม่นดอก
อย่ามาตัวกันบ่ได้อย่าให้ไผตัว อย่าให้ไผตัวได้
แม่นอยู่แม่นอยู่
ดีขึ้นมั้ย ยัง
แต่คือเก่าล่ะแต่บักนาว
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นๆจากทางช่องครับไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ ไปดูเลยจ้ะ ไปจ้ะ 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 ไปเลยจ้ะ ไป ไป ไป